สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ G-Shock by G-Zap Channel ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าผมมีไอเทมสุดพิเศษเลยครับ ที่จะให้เพื่อนๆนั้นนะครับได้มาชมแล้วก็ unbox ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ดูแค่ชื่อรุ่นก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นแน่นอนสำหรับคนที่ชื่นชอบ G-Shock หรือว่ากำลังติดตาม G-Shock อยู่นะครับ มันคือ MRG Frogman ครับผม ก่อนที่จะไปชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ทำคลิปแบบนี้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้มา unbox แบบนี้นะครับ พร้อมๆกันบ่อยๆครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะวันนี้ผมต้องบอกว่าเอาไอเทมสุดพิเศษที่เรียกว่า MRG Frogman ครับผม ซึ่งมีออกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เลยครับผมขึ้นรูปให้ดูฮะ นี่ฮะ MRG Frogman เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นสูงสุดนะครับเขาเรียกว่า King of G-Shock เลยเพราะว่า MRG เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เป็นพรีเมียมสุดนะครับ Luxury สุดของ MRG และไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ วัสดุต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ range ราคาของเขาด้วยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตาม G-Shock น่าจะเคยได้ยินข้อมูลเหล่านี้ครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นเรามาชมกันนิดนึงครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ MRG ที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยนะครับ จะน่าดูชมขนาดไหนและทำไมถึงพิเศษครับ เปิดกล่องมาตรงนี้ฮะ นี่เพื่อนๆครับ แค่เปิดกล่องมานี่ก็ว้าวแล้ว เพราะอะไรครับ โลโก้สีทองสวยงามแบบนี้ครับ เป็นโลโก้สุดพิเศษที่ทำออกมาเฉลิมฉลองอะไรครับ ครบรอบ สามสิบ ปี Frogman และครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock ครับผม สีดำตัดทองแบบนี้ครับ ออกแบบดีไซน์มาพิเศษเฉพาะรวมถึง texture ของตัวกล่องนะครับ ที่ทำออกมาโดยเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ รุ่นที่เป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบทั้ง สอง วาระนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคู่มือใบรับประกันขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเนาะนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้เลยนะฮะ เอาละนะครับ แน่นอนว่า Frogman คือ Frogman แต่พอมาอยู่กับ MRG แล้วจะพิเศษยังไงไปดูฮะ ขออนุญาตเปิดกล่องนี้ครับ นี่นะครับ เปิดกล่องมาครับเพื่อนๆฮะ นี่เลยพอเปิดพระอบออกมา <laughs> นี่ใช้คำว่าเปิดพระอบเลย พอเปิดกล่องออกมานะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นอุปกรณ์ด้านหน้าตรงนี้เลย สาม ชิ้น ขออนุญาตไปนะครับ พร้อมกับเพื่อนๆได้เห็นข้อมูลพร้อมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนะครับ สังเกตนะครับ ตรงกลางแน่นอนว่าเป็นพระเอกของเราคือเจ้า Frogman MRG นะครับ รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะเกริ่นไว้ตรงนี้เลยครับ มันคือรุ่นพิเศษนะครับ พิเศษอย่างที่บอกนะครับว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Frogman และเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock ซึ่งอยู่ในช่วงนี้นี่เองนะครับ ทั้งนี้นะฮะเป็น อุปกรณ์สำหรับการเปลี่ยนสายครับ เพราะว่ารุ่นนี้ทำพิเศษมากๆ มีสายนะครับที่ออกแบบมาเป็นไทเทเนียมนะครับ สีดำให้เราได้เปลี่ยนสาย ปรับความหล่อนะครับ เปลี่ยนความน่าสนใจของเจ้าตัวนาฬิกา G-Shock Frogman รุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีไว้ครอบครองนะ หล่อได้สองสไตล์เลย ทรงสปอร์ตนะครับ หรือจะ luxury หรูนะครับ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้นะครับ เอาละมาดูนิดนึงฮะ นี่ ผมขออนุญาตดึงเจ้าพระเอกของเราออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่คือเจ้า Frogman นะครับ ที่ทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Frogman นะครับ หรือว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock เช่นเดียวกันนะครับ โลโก้ MRG ชัดๆเลยตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ผมให้ดูรหัสชื่อรุ่นกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้จักนะครับว่าเจ้า MRG รุ่นนี้มีรหัสอะไรนะครับ มันคือ MRG-BF หนึ่งพัน E ขีดหนึ่ง เอ เก้า นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาเฉลิมฉลองทั้งสองวันละอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ฟังก์ชันที่โดดเด่นนะครับ แน่นอนว่ากันกระแทกนะครับ มีระบบ ไอ เอส โอ สองร้อย นะครับ ดำน้ำได้ เพราะว่าเป็น ไอ เอส โอ สองร้อย สำหรับการดำน้ำโดยตรงนะครับ smartphone link เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับ รับสัญญาณวิทยุปรับเวลาอัตโนมัติ พลังงานโซล่านะครับ แล้วก็แน่นอนว่าระบบไฟนะครับ ที่มีความส่องสว่างพิเศษเลย ดูกราฟน้ำขึ้นน้ำลง มี Dive Time Mode นะครับ กระจกเป็น sapphire crystal เลยนะครับ เป็นไงฮะ ไม่ธรรมดานะครับ สเปคมาแน่นๆเลยครับ เพื่อนๆครับ เอาละมาชมกันนิดนึงครับ ดูใกล้ๆครับเพื่อนๆครับ นี่ วัสดุเป็นไทเทเนียมนะครับ เจ้านี่นะฮะ ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าตัวรอบๆนะครับ บริเวณวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นความดำเงามากๆ เพราะอะไร G-Shock เนี่ยผมบอกเลยนะ ตั้งแต่รีวิวรุ่นที่แล้วที่เป็น MRG-BF พัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยไทเทเนียมที่เป็นวัสดุของ Casio เนี่ยนะครับเขาขัดเงาพิเศษทำให้ไทเทเนียมด้านๆนะครับ มันมีความแข็งแรงจริงแต่ความสวยงามมันยากมากที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ Casio ทำแล้วฮะ เพราะฉะนั้นตรงรอบๆบริเวณนี้โลหะจะมีความเงาครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่ผมให้ดูครับ ให้ดูรอบๆเลยเงาไหมครับ มันมีความเงาความโดดเด่นนะครับ ความหรูหราแต่ไม่ได้เงาแบบว่าดีดออกมาแบบวิ่งเตะตาขนาดนั้น แต่มันทำให้นาฬิกาดูหรูหรามากขึ้นครับ เวลาดูหน้าเรือนตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เนี่ยครับ นี่คือการขัดเงาแบบพิเศษนะครับของ Casio นะครับ ที่เขาทำให้นาฬิกาเรือนนี้ มันมีวัสดุไทเทเนียมที่ดูสวยแบบนี้นะครับ หน้าปัดสีดำนะครับ ตรงด้านในนะครับ จะเป็น texture สีดำตัดเหลืองนะครับเข้าใจคอนเซปต์การออกแบบเลยเพราะว่าอะไรครับ เขาทำการออกแบบขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันลิงก์นะครับกับการออกแบบ Frogman ในรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกๆเลยที่ทำดำเหลืองออกมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้ inspiration มาจากตัวนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นทำออกมาเป็นโทนสีดำเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าโทนดำเหลืองแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโทนต้นกำเนิดของ Frogman เลยนะครับ สวยไหมฮะเพื่อนๆนี่นะครับ หน้าปัดด้านใน MRG สกรีนสีทองดูหรูมากๆนะครับตัวเข็มนะครับเป็นสีเหลืองตัดทองเช่นเดียวกันนะครับด้านในเข็มบอกเวลาจะเป็นสีขาวเวลาปิดไฟครับเพื่อนๆฮะแบบนี้เป็นไงครับระบบพรายน้ำส่องสว่างสวยงามมากๆครับสเปคกระจกเป็น sapphire crystal นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเคลือบกันสะท้อนป้องกันรอยขีดข่วนนะครับและกันกระแทกได้อย่างดีนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับรุ่น MRG โดยตรงเลยนะครับแถมวัสดุตรงกรอบด้านข้างเป็นไทเทเนียมทั้งหมดรวมถึงปุ่มกดด้วยนะครับนี่ฮะเพื่อนๆฮะนี่ปุ่มกดด้านข้างเป็นสีทองครับเพื่อนๆตรงนี้สกรีนคำว่า MRG นะครับเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นชัดเจนนะครับตรงเคสมีสกรีน MRG เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีคำว่า Frogman ตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองนะครับนี่ในวัสดุไทเทเนียมแล้วก็คำว่า G-Shock บริเวณนี้เลยครับเพื่อนๆเป็นไงครับสวยงามนะนะครับการยิงตัวอักษรลงไปบนวัสดุไทเทเนียมนะครับที่มีความเงางามมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวหมุดนะครับเป็นสีทองเช่นเดียวกันตัดกับสีดำนะครับผมให้ดูภาพรวมอย่างเงี้ย เป็นไงครับเพื่อนๆครับดูแบบนี้สวยไหมครับผมบอกเลยว่าผมเอียงนะแล้วนาฬิกาสู้แสงเนี่ยเป็นวัสดุไทเทเนียมที่เงางามสวยจริงๆครับต้องยอมรับเลยนะฮะตัวสายนะครับเป็น Durasoft Vora นะครับเป็นวัสดุพิเศษนะครับที่ทำให้มันมีความนุ่มนะครับใส่สบายแต่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษมากกว่าวัสดุยางเรซินทั่วๆไปซึ่งจะมีใช้กับ G-Shock รุ่นที่เป็น Luxury นะครับเท่านั้นเลยนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น MRG นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นสายแบบนี้นะครับ Durasoft นะครับสายพิเศษเนาะนะครับตัว strap ตรงนี้มีสกรีนคำว่า MRG เช่นเดียวกันนะครับที่เป็นสีรมดำนะครับสวยงามเป็นโลหะนะครับนี่สวยไหมครับเพื่อนๆผมว่าดำตัดเหลืองแบบนี้ดูสปอร์ตสวยมากๆนะเท่จริงๆครับมาด้านหลังครับเพื่อนๆครับขออนุญาตฮะตรงด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับเป็นกระจก sapphire เช่นเดียวกันเหมือนรุ่นที่ผมรีวิวไปนะครับ MRG บี หนึ่ง บี เอฟ หนึ่งพัน นะครับฉะนั้นด้านหลังพิเศษมากๆตัวก่อนเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเป็นกระจก sapphire นะครับที่มีการอัดสุญญากาศด้านในกันน้ำแต่เป็นสีทองซึ่งทำออกมาพิเศษครับนี่นะครับตัว cover back ด้านหลังแน่นอนว่าเป็นวัสดุไทเทเนียมเช่นเดียวกันนะครับตัวสายนะครับเป็นสีเหลืองนะครับเช่นเดียวกันกับ texture ด้านบนนะครับนี่ด้านหลังสวยมากเพื่อนๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับรุ่นนี้เป็น Limited Edition ผลิตเพียงเจ็ดร้อยเรือนทั่วโลกเพราะฉะนั้นตอกเลข run number ทุกเรือนครับนี่ฉะนั้นหนึ่งถึงเจ็ดร้อยนะครับนี่คือหนึ่งในเจ็ดร้อยเรือนที่มาอยู่ในมือผมตอนนี้ที่เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะครับเจ็ดร้อยคนเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเจ้านาฬิกา MRG Frogman เรือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของก็ขอให้โชคดีนะครับว่างั้นไม่ว่าแหล่งที่มานะครับจะเป็นนำเข้านะครับหรือแม้กระทั่งในศูนย์ในประเทศไทยก็ตามแต่นะครับลองดูครับเพื่อนๆครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยมากเลยทีเดียวน่าจับจ้องจับจองเป็นเจ้าของมากๆครับขออนุญาตทาบข้อให้ดูครับก่อนที่จะไปพูดถึงสเปคนะครับ สวยไหมครับ สีดำไทเทเนียมแบบนี้ผมมองว่า เวลาขึ้นข้อนะ มันดูหรูหรา luxury มากฮะเห็นไหมฮะเอียงข้อมือนิดนึง นี่นะครับ สวยไหมนะครับดำเหลืองออกทรงสปอร์ตครับเพื่อนๆหน้าปัดโดดเด่นชัดเจนเวลาดำน้ำไม่ต้องกังวลครับหน้าปัดเนี่ยนะครับมองเห็นชัดเจนแน่นอนนี่คือขนาดหน้าปัดของเขาครับเพื่อนๆครับ เป็นไงครับเต็มแน่นอนครับเต็มจอเต็มตาเต็มใจนะครับเวลามองหน้าจอเห็นชัดมาก นะครับนี่นะครับฉะนั้นก็ใครที่ชื่นชอบทรงสปอร์ตใส่สายสีเหลืองแบบนี้นะครับที่ติดมากับตัวเรือนก็เท่เลยครับเพื่อนๆฮะ นี่ไอเรามันก็เท่ซะด้วยเวลาใส่ Frogman เรือนนี้เป็นไงครับนี่ รอเลยครับฉะนั้นก็นั่นคือนะครับ Frogman MRG นะครับเวลาอยู่บนข้อมือก็จะหล่อๆแบบนี้เลยมาพูดถึงสเปคนิดนึงครับเพื่อนๆครับตัวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่ารองรับสมาร์ทโฟนลิงก์นะครับคือนะครับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ครับเพื่อนๆครับใช้สมาร์ทโฟนหรือแอปพลิเคชันของ Casio Watch เนี่ยนะครับทำงานร่วมกับ Frogman ได้รูปแบบไหนบ้างเช่นการหาจุดดำน้ำทั่วโลกมากกว่า สามพัน จุดครับดูระดับน้ำขึ้นน้ำลงวางแผนการดำน้ำนะครับกับกลุ่มกับเพื่อนๆได้เลยนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อ จี พี เอส นะครับแล้วก็ดูแผนที่นะครับในเรื่องของจุดดำน้ำทั่วโลกนะครับนี่เป็นยังไงบ้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ย smartphone link มีประโยชน์ตรงนี้เลยนะนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับมี dive time นะครับมี dive mode ด้วยสำหรับคนที่ต้องการดำน้ำนะครับนี่ฮะเวลาเปลี่ยนโหมดปุ๊บนะครับรองรับนะการจับเวลาเดินหน้าถอยหลังตั้ง alarm timer ได้หมดเลยนะครับรวมถึงดูเวลาโลกได้แล้วก็มีโหมดในการดำน้ำนะครับขออนุญาตกดไฟให้เพื่อนๆดูครับ ไฟเป็นแบบ dimmer อย่างนี้นะเห็นไหมครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บจะส่องสว่างแล้วค่อยๆ fade ลงมาสวยๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับซึ่งระยะเวลาในการส่องสว่างสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเพื่อนๆฮะ เป็นไงบ้างนี่นะครับสวยไหมครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับใครจะถูกใจดีไซน์นะครับสีสันนะครับผมให้เป็นข้อมูลไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะอืมยังไม่ชอบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอ่าแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับเวลาใส่กับสีดำเป็นยังไงบ้างผมขออนุญาตทาบให้ดูเนาะ นี่ฮะสายตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะเพื่อนๆนะเป็นสายไทเทเนียมสีดำที่สกรีนคำว่า MRG นะครับวัสดุเป็นไทเทเนียมเป็นลักษณะมันเงาแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรเป็นการขัดเงาพิเศษนะครับไทเทเนียมด้านๆ G-Shock ไม่ทำไทเทเนียมสวยๆเงาๆ G-Shock ทำครับนี่เวลาทาบครับเพื่อนๆฮะ เวลาทาบนะครับสีก็จะออกโทนเข้มๆแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเรือนนี้เนี่ยจะใส่เป็นสปอร์ตก็ได้นะครับใส่แบบหรูหรา luxury ทำงานออกงานเอาอยู่ครับ เป็น Frogman ที่เอาอยู่ทั้งสองทางจริงๆฮะฉะนั้นน่าสนใจในเรื่องของคอนเซปต์การออกแบบจริงนะนะครับสายเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วเป็นไทเทเนียมบริสุทธิ์ที่มีความแข็งแรงและขัดเงามาอย่างสวยงามเลยครับฉะนั้นนี่ความพิเศษของเขาเปลี่ยนสายง่ายๆได้ด้วยอุปกรณ์ที่ให้มานะครับในเรื่องของการเปลี่ยนตรงข้อต่อสายตรงนี้ของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถทำเองได้เลยไม่ต้องไปที่ช็อปร้านนะครับนี่คือข้อดีคราวนี้มาที่ข้อมูลเรื่องของสนนราคาบ้างครับเพื่อนๆฮะหลังจากที่เราดูดีไซน์ดูสเปคต่างๆแล้วสนนราคานะครับก็ต้องบอกว่าเปิดตัวนะครับแน่นอนว่าเจ้าเรือนนี้นะครับด้วยความที่เป็น MRG ราคานะครับก็ค่อนข้างไม่ธรรมดาแน่นอนนะ ครับแต่ผมได้ข่าวมาว่ามีเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหลักสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เยอะเลยมีน้อยมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่จะได้มานั้นก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับเห็นว่ามีการเปิดจองไปนะครับน่าจะมีการจองเต็มตั้งแต่ช่วงแรกที่เปิดจองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นไอเทมที่มีจำนวนน้อยมากที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากได้นะครับถ้าไม่ทันในประเทศไทยจริงๆก็อาจจะต้อง ค้นหากันหน่อยนะครับ <laughs> ว่าในโลกนี้นะครับเจ็ดร้อยเรือนนะครับจะไปหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ยังสอบถามเข้ามาที่เราได้ครับ G-Zap ยินดีให้ข้อมูลครับในเรื่องของเจ้า MRG เรือนนี้นะครับนี่เป็นไงฮะ ว้าวนะครับราคาเปิดตัวสมกับความ luxury ของเขานะครับสายมาสองแบบนะครับแค่สายอย่างเดียวผมว่านี่ไทเทเนียมแบบนี้ขัดเงาสวยๆแบบนี้นะครับหลายหมื่นแล้วฮะ <laughs> ตัวสายนะครับแถมวัสดุนะครับตัวโลหะที่เป็นไทเทเนียมตรงนี้ที่ประกอบมานะครับผมบอกเลยว่า sapphire หน้าหลังนะครับชิ้นส่วนไทเทเนียมที่ตัวเรือนเนี่ยนะครับมีชิ้นส่วนมากกว่าเจ็ดสิบชิ้นนะครับนี่ฮะเพราะฉะนั้นงานประกอบเนียบมากแล้วตัวนี้ Made in Japan นะครับทั้งเจ็ดร้อยเรือนนะครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นที่จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือทั่วโลกมาจากจุดเดียวแหล่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ Frogman ตัวนี้นะครับพิเศษไหมฮะฉะนั้นก็ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆครับอ่าใครชื่นชอบใครอยากได้มาเก็บสะสมเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับหรือว่าใครอยากได้ไว้ใช้งานนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวครับให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนๆ G-Zap นะวันนี้ฮะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวยังไงผมเอารุ่นสวยๆแบบนี้มา unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับกับไอเทมเด็ดๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ